สวัสดีค่ะทุกคนเราไม่ได้เจอกันหลายวันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้พี่ก้อยยุ่งๆกับการเรียนต่อของน้องควีนนะคะ วันนี้พี่ก้อยจะมาชวนทำมื้ออาหารเช้าง่ายๆแพนเค้กคลีนคลีนนะคะทำจากบลูเบอรี่แล้วก็กล้วยหอมนะคะทำง่ายแล้วก็อร่อยมากเราไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ วัตถุดิบของพี่ก้อยก็จะใช้กล้วยหอมสุกงอมค่ะ เพราะว่ามันจะหอมและหวานนะคะ แล้วก็ใช้บลูเบอรี่แช่แข็งนะคะ อันนี้พี่ก้อยซื้อจากแมคโครนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมจะอยู่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งใบนะคะ อัตราส่วนนะคะต่อ ห้าชิ้นนะคะ แล้วก็ข้าวโอ๊ตนะคะ หนึ่งช้อน แล้วก็เราก็มาเตรียมที่จะไปทำเป็นแพนเค้กในกระทะ เราจะใช้กระทะเทฟลอนนะคะ ส่วนผสมนี้นะคะ พี่ก้อยทำสองรอบ โอเค เราไปเริ่มตั้งกระทะกันเลยนะคะ ใช้กระทะเทฟลอนนะคะ ใครจะใช้น้ำมันก็ได้นะคะ แต่แนะนำว่าให้ใช้แค่นิดเดียวนะคะ ไม่งั้นมันจะแฉะนะคะ ของพี่ก้อยใช้แค่ว่าให้มันไม่ติดกระทะนะคะ นิดเดียวค่ะ หรือจะไม่ใช้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ พี่ก้อยก็ตกแต่งด้วยแอปเปิลนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใส่น้ำผึ้ง ใครจะราดน้ำผึ้งก็ได้นะคะ เพื่อความหอมหวานนะคะ แต่ของพี่ก้อยเนี่ยพี่ก้อยไม่ได้ใส่นะคะ โอเค ลองไปทำกันดูนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ